ดีโอนี้จะเป็นการอธิบายการบ้านครั้งที่ 12 ข้อ 2 ก็คือต่อวงจร DAC แบบ R2R แบบ 12 บิตด้วย op amp LF353 และต่อ input 12 บิตเข้ากับ port ของตัว Arduino เพื่อสร้าง Signal Generator ด้วยตัว DAC 12 บิต โดยเราจะแสดงสัญญาณออกมาทั้งหมด 3 อย่างก็คือสัญญาณฟันเลื่อย 10 Hz 20 ถึง 20 Hz แล้วก็สัญญาณสามเหลี่ยม 10 Hz ถึง 20 Hz แล้วก็สัญญาณ sine ซึ่งเราจะใช้ภาษา C Programming และก็ตัว Timer Interrupt โดยไม่ใช้วิธีการวน loop แล้วก็จะใช้การกดปุ่มเพื่อ toggle สัญญาณไปเรื่อยๆ ก็คืออย่างเช่นเราแสดงเป็นฟันเลื่อยสามเหลี่ยม sine แล้วเมื่อเรากดมันก็จะเปลี่ยนจากฟันเลื่อยไปเป็นสามเหลี่ยม เปลี่ยนจากสามเหลี่ยมไปเป็นกราฟ sine แล้วก็จะเปลี่ยนความถี่เป็น 10 Hz 20 Hz ตามลำดับในทุกๆ waveform แล้วก็วนกลับไปใหม่ โดยเราจะใช้เป็น external interrupt ในการกดปุ่ม toggle เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัวโค้ดที่ได้เขียนไปนะคะ ก็part แรกก็จะเป็นการประกาศตัวแปรปกติ ก็ตัว frequency แล้วก็ตัว point อันนี้เป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นความถี่ แล้วก็จำนวนจุดในการคำนวณคลื่นรูป sine ก็คือตัว frequency เท่ากับ 10 ตัว point เท่ากับ 100 จากนั้นตัว timer 4 underscore เขาอันนี้ก็จะเป็นตัวคำนวณค่าที่จะถูกตั้งในตัว TCNT4 เพื่อให้ตัว timer 4 เกิดการเขาเรียกว่าอะไรอะ relay ตามจังหวะความถี่ที่เรากำหนด แล้วก็เรามาดูในส่วนของตัวเขา underscore timer เท่ากับ 0 อันนี้จะเป็นตัวนับสำหรับการไล่ระดับ output ของตัวคลื่นแต่ละแบบ แล้วก็มาดูในส่วนของตัว state ตัว state เราจะให้เป็นการเก็บสถานะของตัวสัญญาณ ว่าเราจะสร้างคลื่นรูปแบบใด แล้วก็มาดูในส่วนของตัว triangle จะใช้สำหรับการบอกทิศทางการไล่ของตัวคลื่นสามเหลี่ยม การขึ้นการลง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัว void output DAC 8 bit ก็คือตรงนี้ ก็คือตัว output DAC 8 bit ตัวนี้เราจะส่ง output 8 bit ไปยัง port L เราได้กำหนดว่า port L ให้กับ num โดยที่ output DAC 8 bit ตัวนี้เป็น by num ถัดมาเราจะมาดูตรงส่วนของตัวการตั้งค่า DAC ก็คือ void int 8 bit แล้วก็ 12 บิตตรงนี้ มันเป็นฟังก์ชัน init DAC 8 บิต แล้วก็ init DAC 12 บิต ใช้กำหนด port ที่ใช้สำหรับส่งข้อมูลไปยังตัว DAC โดยตั้งค่า DDRL แล้วก็ DDRA ไปเป็น output ถัดมามันคือการตั้งค่าการเริ่มต้นตัว timer 4 ก็คือตัว void init timer 4 underscore interrupt ตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่า timer 4 ให้อยู่ในโหมดของ normal แล้วก็ตั้งค่า prescale เป็น 8 พร้อมเปิดใช้งานของตัว timer interrupt overflow ถัดมามาดูในส่วนของตัว timer overflow ตัวนี้ ที่ก่อนหน้านี้เราเปิดใช้งานไป ก็คือ เราจะกำหนดให้ค่า state %6เท่ากับเท่ากับ0หรือว่า state %6เท่ากับเท่ากับ1สำหรับการสร้างคลื่นฟันเลื่อยตัว sawtooth โดยการเพิ่มตัว counter count underscore timer แล้วก็ reset เป็น0เมื่อค่าถึงขีดจำกัด อันนี้ค่ะ จากนั้นถ้าสมมุติว่า ตัว state %6เท่ากับเท่ากับ2หรือว่า state %6เท่ากับเท่ากับ3เราจะทำการสร้างเป็นคลื่นรูปสามเหลี่ยม โดยให้ตัว counter เพิ่มขึ้นและลดลงตามสถานะของ rise แล้วก็ fall ของไอตัวที่เราได้กำหนดตัวนี้ ตึ้งตึ้ง ถัดมานะคะมันก็คือตัว%6เท่ากับเท่ากับ4%6เท่ากับเท่ากับ4ตัวนี้ หรือว่า%6เท่ากับเท่ากับ5เราจะให้กำหนดให้มันเป็นตัวสร้างสัญญาณ sine ขึ้นมา โดยใช้ฟังก์ชันค่า sine ก็คือตรงนี้ค่ะ ถัดมาเราจะมาดูในส่วนของตัว อันนี้จะเป็นการเปิดการใช้งานการวนกลับไปเริ่มนับ จากตัวบรรทัดที่เราได้ กำหนดมาตอนแรก ก็คือบรรทัดนี้ให้มันกลับมานับตรงเคาน์เตอร์ตัว timer interrupt 4แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัว interrupt service routine ตัวนี้ เมื่อ ตัว INT4 เกิดขึ้น state จะถูกเพิ่มค่าขึ้น เพื พื่อเปลี่ยนรูปแบบคลื่นและก็ความถี่ที่เราส่งออก ทุกครั้งที่ state เป็นเลขคู่ ความถี่จะถูกตั้งเป็น 10 Hz และเป็น 20 Hz เมื่อเป็นเลขคี่ ก็คือ อันนี้สำหรับเลขคู่ แล้วก็อันนี้สำหรับเป็นเลขคี่ เราจะมาดูในส่วนของการ set up ค่าแล้วก็ตัววน loop ในส่วนของการ set up ค่า ก็จะเป็นการเอาค่าตัวของ init ตัว timer 0 แล้วก็ interrupt มาใส่แล้วก็เปิดการใช้งาน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการวน loop แล้วก็ประกาศตัวแปรค่าการใช้งานในรูปของตัวโค้ด ถัดมาเราจะมาดูในส่วนของการสร้างสัญญาณ การสร้างสัญญาณ sine ในส่วนของการสร้างสัญญาณ sine ก็คือตรงนี้ การสร้างสัญญาณ sine ที่มี amplitude ระหว่าง 0 ถึง 4095 เราจะใช้สมการเป็นในวงเล็บของ 4095 หารด้วย 2 แล้วก็คูณด้วยตัว sin omega t แล้วก็บวก 1 โดยโอเมก้าเราก็จะให้แทนเป็น m ซึ่ง sin mt จะให้อยู่ค่าระหว่างลบ1ถึง 1 ดังนั้นตัว sin mt บวก 1 จะเปลี่ยนค่าในช่วง 0 ถึง 2 ซึ่งเราก็จะเอามาคูณด้วย 4095 หาร 2 จะทำให้ amplitude จะอยู่ในช่วง 0 ถึง 4095 อันนี้ในส่วนของการสร้างกราฟ sine ซึ่งเราจะส่งค่าเขาไปยังตัว DAC เพื่อให้ตัว output แสดงค่าออกมาเป็นคลื่นรูปไซน์ในส่วนของตัว omega t หรือว่า mt จะเท่ากับ mt บวกด้วยตัว delta underscore t จะเป็นการอัปเดตค่าของตัว mt ในแต่ละรอบ ซึ่งจะทำให้คลื่นรูปไซน์มีการเคลื่อนที่ตามเวลา โดยตัว delta underscore t จะคำนวณค่าคงที่เพื่อให้คลื่นมีความถี่ตามที่เราต้องการ ถัดมามาดูในส่วนของตัว sawtooth wave loop ในการสร้างคลื่นฟันเลื่อยก็คือ โดยจะทำการเพิ่มค่าเขาจาก 0 ถึง 4095 ในส่วนของตัว output DAC 12 บิตที่ทำหน้าที่นับค่า จะส่งค่าปัจจุบันของเขาไปยังตัว DAC ซึ่งจะสร้างการสร้าง output ที่ไล่ระดับจากต่ำไปสูงอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดเห็นเป็นรูปฟันเลื่อย ถัดมาเราจะมาดูในส่วนของสัญญาณสามเหลี่ยม สัญญาณสามเหลี่ยม ในส่วนแรกของ loop จะเพิ่มค่าเขาจาก 0 ถึง 4095 จากนั้นในส่วนที่ 2 ก็จะลดค่าเขาจาก 4095 กลับมาที่ 0 เป็นการไล่ระดับขึ้นลงทำให้เกิดคลื่นรูปแบบของรูปสามเหลี่ยม ในเวลาการแสดงผลของเราเราจะทำการแสดงค่า แล้วก็ใช้ตัว external interrupt ในการใช้ทำการ toggle ค่า เมื่อเราจะทำการแสดงกราฟ sine เป็นกราฟแรก sawtooth เป็นกราฟที่ 2 แล้วก็ triangle เป็นกราฟที่ 3 แล้วก็จะมี แผ่นแป้นพิมพ์สำหรับการกด toggle โดยใช้ external interrupt เพื่อเปลี่ยนค่ากราฟไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะหยุดป้อน input เข้าไป
อันนี้ก็จะเป็น ตัวแสดง output ของโค้ดที่เราได้ทำการเขียนไปนะคะ ก็คือเราเขียนเพื่อให้แสดงค่ากราฟทั้งหมด 3 กราฟ ก็คือมีฟันเลื่อย มีสามเหลี่ยม แล้วก็มีกราฟไซน์โดยมีความถี่ที่ 10 เฮิรตซ์กับ 20 เฮิรตซ์นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 10 เฮิรตซ์ เดี๋ยวพอถัดไปเราจะทำการเปลี่ยนความถี่ให้อยู่ใน 20 เฮิรตซ์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ากราฟมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง พอเรากดปุ๊บ กราฟก็จะเปลี่ยนความถี่มาเป็นประมาณ 20 เฮิรตซ์ ก็จะทำให้เราเห็นกราฟลูกคลื่นที่จำนวนมากขึ้น จากนั้นเราใช้ external interrupt ในการกด ปุ่ม toggle เพื่อให้เปลี่ยนจากกราฟรูปตัวฟันเลื่อยมาเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ความถี่เป็น 10 เฮิรตซ์ เราจะเห็นลูกคลื่นประมาณ 3-4 ลูก แต่พอเราปรับให้ความถี่เป็น 20 เฮิรตซ์ ความถี่ของตัวลูกคลื่นกราฟสามเหลี่ยมก็จะมีเพิ่มมากขึ้น และเมื่อเรากดตัว toggle อีกครั้งหนึ่งกราฟก็จะเปลี่ยนไปเป็นกราฟไซน์ อันนี้ครับกราฟไซน์รูปนี้ความถี่ก็จะอยู่ประมาณที่ 10 เฮิรตซ์ ก็จะเห็นอยู่ที่ประมาณ 4 ลูกคลื่น เมื่อปรับไปเป็น 20 เฮิรตซ์ มันความถี่มันก็ความถี่มากขึ้นกราฟก็จะเห็นลูกคลื่นมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรากด toggle อีกครั้งหนึ่งกราฟก็จะกลับไปอยู่ที่กราฟฟันเลื่อยที่ 10 เฮิรตซ์ ขอบคุณค่ะ